สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ดูตามชาร์ตนะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ใครทราบลัคนาดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ชาวตุลนะคะ ท่านได้ไพ่ The Emperor ขึ้นมานะคะ สวยงามนะคะ สามไม้เท้า ไพ่ Devil ค่ะ สิบเหรียญ ราชาไม้ สิบไม้เท้า อัศวินไม้ เด็กถือดาบ ห้าดาบ ราชาเหรียญ เก้าไม้ อัศวินถ้วยค่ะ พลังงานไพ่ของชาวตุลในไพ่ The Emperor นะคะ บางท่านกำลังเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ชาวต่างชาติ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติอยู่ก็ได้นะคะ งานท่านนะตอนนี้อาจารย์มองนะคะ ตำแหน่งการงานเนี่ยเป็นไพ่ราชาไม้ แปลว่างานท่านจะดีขึ้นเลยในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสงานอาจจะเยอะความรับผิดชอบ เดือนนี้จะเยอะขึ้นเลยนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าอยู่ตำแหน่งสุภาพแปลว่าผู้ใหญ่ให้งานป้อนงานให้ท่านเยอะ นะคะ แต่ท่านก็มีโอกาสรุ่งเรืองก้าวหน้า จากการงานที่ได้รับมอบหมายมานะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งผู้ใหญ่มองดูเป็นไพ่ที่ส่งเสริมอยู่นะคะ อาจารย์มองเป็นส่งเสริมเพราะไพ่ขยายดีนะอ่าแล้วก็ไพ่ตัวตนท่านยังเป็น The Emperor ขยายด้วยสิบเหรียญอย่างเงี้ยนะคะสามไม้เงี้ยถือว่าโอเคมากๆ ไม่ต้องไป กังวลในเรื่องของการงานที่อาจจะมองว่าหนักหน่วงพอสมควรละนะคะ เพราะเป็นสิบไม้ไพ่นี้ก็เป็น center ท่านด้วย สิบไม้ก็คือการแบกรับนะคะ ส่วนไพ่ Devil เนี่ยอาจจะแปลเป็นพลังงานแห่งความ เขาเรียกว่าความอยากความปรารถนาหรือการเอาชนะของท่านพอสมควรเลยสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความรับผิดชอบสูงนะอาจารย์มองเป็นคนยุติธรรมเป็นคนที่ เอ่อเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะเป็นคนที่มีความรอบคอบ อ่าพอสมควรเลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องงานเนี่ยท่านจะ มีความรับผิดชอบแล้วก็ทำอะไรที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยให้ลุล่วงและประสบความสำเร็จ จนขึ้นแท่นเป็น Emperor ได้อยู่แล้วในเดือนนี้โอเคมากๆเลยในเรื่องงานนะคะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนด้วยนะคะได้แน่นอนนะคะแล้วก็ ในเรื่องของสังคมการติดต่อเพื่อนฝูงก็ดีค่ะไพ่ ราชาเหรียญอยู่ในตำแหน่งสหชะหรือท่านจะเดินทางนะคะ เดินทางได้นะคะมีไพ่เดินทางอยู่นะคะอันนี้สหชะก็เดินทางเป็นราชาเหรียญนะคะส่วนตำแหน่งสรุปเนี่ยเป็นคนถือถ้วยขี่ม้าเนี่ยนะทั้งอัศวินไม้อัศวินถ้วยแปลว่ามีเกณฑ์เดินทางไกลบางท่านชาวตุลอาจจะ กำลังเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็มีกำลังที่จะทำเรื่อง การอ่า เขาเรียกวีซ่าหรืออะไรก็แล้วแต่อืมนะคะก็มองว่าทำได้แล้วก็ผ่านนะคะในเรื่องของการเดินทางเรื่องของการไปทำงานทางไกลนะคะหรือแม้กระทั่งใครทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะในเดือนนี้อาจารย์มองว่างานท่านเยอะมาก นะงานเยอะดีนะคะเหนื่อยหน่อยแต่มันคุ้มค่าใช่ไหมล่ะคะสิบไม้อ่าสิบไม้เท้าเนี่ยงานเยอะ งานเข้ามาเยอะแยะไปหมดจนท่านอาจจะ รับไหวไหมเนี่ยเพราะงานเยอะจริงๆนะคะไม่นิ่งแล้วนะคะเดือนนี้สำหรับชาวตุลในเรื่องงานใครเป็นเจ้าของธุรกิจบอกเลยว่าล่ำซำรับทรัพย์เลยนะคะแค่เห็นสิบเหรียญ The Emperor ราชาเหรียญก็ปังมากๆแล้วในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ภพการเงินจะเป็น Devil นะคะไพ่ใบนี้ขยายด้วยราชาเหรียญก็แปลว่าท่านต้องบริหารจัดการเงินก้อนใหญ่พอสมควรในเรื่องรายรับแต่ก็มีรายจ่ายที่จะออกไปด้วยนะรายจ่ายจากการไปต่อยอดทำอะไรบางอย่างที่ท่านอยากขยับขยายก็ได้ภพปุตตะเป็นสามไม้เท้ามันแปลว่าท่านคิดอ่ะคิดการขยายธุรกิจคิดลงทุนนี่นั่นหรือถ้าใครทำงานบริษัทก็ยังอยากที่จะทำอะไรเสริมไม่อยากอยู่แบบ เฉยๆอ่ะเป็นคนอาจจะค่อนข้างเดือนเดือนนี้ค่อนข้างคิดเรื่องงานมากเป็นพิเศษเก้าไม้กับสิบไม้นะอาจารย์มองนะอ่า งานเด่นเงินดีนะคะเป็นประมาณนั้นอยู่พอสมควรเลยเนาะอ่าดวงปังในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักบ้าง ถ้าใครมีคนรักอยู่แล้วคบหากันมานานแล้วอาจารย์มองพวกคุณก็อู้รักกันมากล่ะค่ะร่วมทุกข์ร่วมสุขอย่างเห็นไพ่ใบเนี้ยเห็นไหมคะรูปแบกแตงโมระหว่างชายหญิงคู่นี้กำลัง แบกแตงโมเป็นกระชอมแตงโมหนุนขึ้นไปบนบ้านบนเนินเขาแล้วยิ่งมีไพ่ Devil เข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่า เออเขาเรียก passion เนี่ยไม่หมดไม่ คือเขาเรียกว่าต่อให้จะคบหากันมานานก็ยังไม่มีความเบื่อหน่ายยังมีความที่อยากที่จะค้นหากันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเออนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นเพราะนั้นความรักย่อมดูดดื่มนะตำแหน่งปัตตานีนะเป็นสิบเหรียญเห็นไหมเป็นไพ่เฉลิมฉลองกำลังดื่มกันอยู่เนี่ยนะคะดื่มบลันดี <laughs> อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นความรักท่านดีนะคะและถ้าใครคบหากันมานานยังไม่ลงเอยก็แปลว่าลงเอยมีเกณฑ์ ใช้ชีวิตคู่อ่ะเพราะไพ่นี้เป็นคู่ที่ดีมากๆนะคะก็ต้องบอกอย่างนั้นเลยส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์มีคนถูกใจเข้ามาด้วยนะคะใครมองหาอะไรใหม่ๆในในเรื่องของความรักที่ เอ่อใช่อดีตอาจจะผิดหวังมาแหละนะคะอาจารย์มองเนาะไพ่อ่าไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่ห้าดาบอยู่ตำแหน่งจิตใจอาจจะผิดหวังล้มเหลว ในเรื่องของความรักมาแต่ณตอนนี้ท่านก็ไม่อยากเหงาเนี่ยนั่งอยู่กับสุนัขตัวน้อยอ่ะเนี่ยเหม่อลอยมองท้องฟ้ามองดาวตกมองพระจันทร์ก็แปลว่าต้องการมีใครเข้ามาในชีวิตบางท่านก็เริ่มที่จะแชทคุยโปรแกรมโปรแกรมแชทหาคู่ก็ได้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ในไพ่ The Emperor จะเจอคู่ถูกใจสานสัมพันธ์ได้เร็วค่ะสำหรับคนโสดนะอาจจะเจอชาวราศีเมษก็ได้นะคะหรือชาวมังกรก็ได้นะคะไพ่ดีวิลเนาะอ่าเป็นไปได้อะชาวธาตุดินก็ได้อย่างเงี้ยมีเกณฑ์เข้ามาแบบนั้นนะคะสำหรับคนโสดแล้วก็ดีด้วยนะ สัมพันธ์เร็วมากเลยปังมากๆในแง่ของความรักใหม่ๆทั้งรักใหม่รักเก่าก็ถือว่าดีมากละค่ะหวือหวามากในเดือนนี้สำหรับชาวตุลนะคะอาจารย์มองดีแทบทุกเรื่องแล้วนะเนี่ยนะคะ โอเคในเรื่องของ โชคลาภนี่เลขทะเบียนรถได้เลยก็มีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะลาภะเป็นไพ่อัศวินไม้นะคะแล้วไพ่เงินขึ้นเต็มอยู่นะคะก็ถือว่าดี ส่วนสุขภาพให้ระวังเรื่องคอบ่าไหล่แล้วก็สายตา บางท่านอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแว่น ตัดแว่นตาใหม่ก็ได้นะคะอืมก็ประมาณนั้นนะ สุขภาพผู้ใหญ่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะในแง่ของโรคเรื้อรังที่เกี่ยวข้องกับ อืม เขาเรียกว่าช่องท้องกระเพาะลำไส้ อ่าอาจจะเป็นประเด็นปัญหา หรือทางเดินอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ย อืมโดยเฉพาะ ผู้ชายอ่ะนี่พูดถึงผู้ใหญ่นะคะก็ดูหน่อยก็แล้วกันนะคะพวกเกี่ยวข้องกับ ถุงอัณฑะนะอาจารย์แปลจากหน้าไพ่แบบนี้นะที่อาจารย์เห็นอาจารย์พูด อาจจะตีลึกเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ คืออาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะว่าดวงภาพรวมนะคะ แต่ก็เตือนไว้หน่อยก็ดีให้ให้ดูสุขภาพพวกนี้ด้วย ส่วนชาวตุลเองสุขภาพคุณยังแข็งแรง เพราะไพ่คุณดีอยู่เป็น Emperor นะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานเลขโชคลาภบ้าง เดือนนี้ตุลาคมเลขโชคลาภของชาวตุลเผื่อไปซื้อลอตเตอรี่นะ ไม่แน่นะคะ อาจจะปังๆเลยก็ได้เนี่ย เลขหกนะคะ หกเก้า อีกใบค่ะ สามเก้านะคะ หกเก้าสามเก้านะคะ เลขเสี่ยงโชค โชคลาภของชาวตุลเลขประจำเดือนตุลาคมทั้งเดือนเลยนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมถูกใจกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ